สัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ประเทศไทยแดงเถือกต่างประเทศก็แดงกันแบบ
ครับ
อยากทราบความคิดเห็นเลยค่ะว่าพี่มองตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห เราลงมา 3% ครับ แล้ววันนี้ต้อง rebound แล้ว
ค่ะ
อือหือ
ดูนี้ครับโอ้ยขออนุญาตแชร์หน้าจอนะ ผมลืมบอกไป
อ่ะขึ้นแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับ แชร์ไปเรียบร้อยแล้วค่อยบอกเรา
ค่ะ
ค่ะ
กันเองฮะกันเองทำแล้วค่อยพูด
อือฮึ
โอเคนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ย คือเราอะลงมารวดเดียวเลย จบการ rebound ตุ้มเราลงมารวดเดียวเลยฮะด้วยเหตุผลทั้งคุณพ่อ EA คุณแม่ทรัมป์
อ่า
<laughs> อืม
คุณอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณสีจิ้นผิงมากันกระหน่ำ
ค่ะ
3% ภายในเวลาไม่กี่วัน แล้วก็ลงมาสร้างฐานเกือบๆจะเท่าเดิมแล้ว ก็เรียกว่าเทคนิคเขาเรียกว่า triple bottom เกือบๆจะเป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็เลยมีเงื่อนไขเดียวเลย ถ้าไม่ rebound ก็ตายไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
สุดท้ายก็ rebound ครับ มันตรงนี้เรียกว่า ตลาดไทยอาจจะสวนทางกับคนอื่น แล้วจริงๆตลาดต่างประเทศวันนี้รอบๆบ้านเราก็ดูเหมือนหลายๆที่ก็เริ่มดีขึ้นด้วย
อือฮึ
นะครับ เริ่มฟื้นขึ้นมาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเนี่ยก็เรียกว่าลุ้นการ rebound ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในมองในมุมแล้วเนี่ยถามว่าเราขายต่อดีไหม ผมบอกว่าชั่วโมงนี้ไม่ควรขายครับ การขายเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็คือเมื่อดัชนีมี new low low เดิมคือ 1,281 จุด ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราค่อยขาย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่หลุดอย่าเพิ่งขายครับ เพราะว่าวันนี้เราลง มาถึงแนวรับแล้ว
อือหือ
ตามหลักธรรมดานะ ไม่ควรจะขายหุ้นที่แนวรับครับ เราควรจะรอให้มันมีสัญญาณว่ามันหลุดจริงๆค่อยขาย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ลุ้น rebound ด้วย เมื่อวานนี้สัญญาณเทคนิคเองเนี่ย หรือว่าสัญญาณตลาดเราจะพบว่าเริ่มมีแรงซื้อโต้กลับมานะครับ เมื่อวาน low ของตลาดอยู่ที่ 1,288 ก็ถือว่ามีแรงโต้กลับมาได้ดุทีเดียว แล้ววันนี้เนี่ย ถ้าเกิดวันนี้ปิดได้เกินได้ถึง 5 จุดหรือมากกว่านั้นเนี่ย ก็จะ confirm สัญญาณการ rebound มากขึ้น นะครับ แม้ว่าตลาดต่างประเทศอื่นๆจะรอดูการประชุมธนาคารกลางสหรัฐก็ตาม แต่ว่าของไทยเองเนื่องจากว่าเราลงมาหนักกว่าคนอื่น นะครับ เราลงมาพอๆกับจีนเลยฮะ ตอนนี้ไทยกับจีนนี่ขึ้นลงพร้อมๆกันแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสลุ้นการ rebound ครับ
ค่ะแต่ว่าจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะมีการหยุดกัน3วันด้วยแล้วก็เรื่องของปัจจัยภายในเองเรายังรอเรื่องการเมืองต่างๆมันจะทำให้ตลาดหุ้นเรา
ครับ
ไปไหนไม่ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตลาดมันจะไปไหนไม่ได้ อย่างที่พูดถูกครับ คือมันจะไปไหนไม่ได้ เพราะว่า เอาตัวแปรเรารวมๆ ถ้าไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย เอาตัดการเมืองทิ้งไปก่อนนะ รวมๆเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรการของเศรษฐกิจของเราเองเนี่ย ก็เรียกว่าเอาจริงๆนะ ยังไม่ออกมาเลยนะ
ค่ะ
เอาจริงๆเลยนะ ยังไม่ออกเลยนะ มาตรการเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ที่ใช้เงินยังไม่มีเลยนะ
อืม
มีแค่ว่าจะ แต่ไม่มีจริง อันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ถ่วงตลาดเราอยู่ นะครับเรื่องของตัวผลประกอบการของบริษัทในตลาดหุ้นเองเนี่ยถึงแม้ว่ากำไร ไตรมาสนี้เนี่ยเราคาดว่าจะอยู่ประมาณ 260,000 ก็ถือว่าไม่แย่มากเมื่อเทียบกับไตรมาสที่1 แต่เนื้อ
อือฮึ
อืม
ในอุตสาหกรรมพวก ที่อยู่อาศัยนะครับอุตสาหกรรมธนาคารหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนยานยนต์
ค่ะ อือหือ
อืม
มันตกลงอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งพวกโรงแรมพวกเจอปัญหาต้นทุนหรือปิโตรเคมีเนี่ยยับเยินนะ
ค่ะ
พลังงานเกือบจะทุกสายเลย
อือหือ
นะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันเนี้ย ในเชิงคุณภาพเนี่ยมันดูไม่ดี
ค่ะ
แม้ว่ากำไรไตรมาสนี้อาจจะใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งแต่ว่าในเชิงคุณภาพเจาะรายตัวแล้วไม่ค่อยดี นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นตัวฉุดตลาดนะครับแล้วก็พอ compare กับ ประเทศในรอบๆบ้านเราเนี่ย
อืม
มันก็สู้เขาไม่ได้ด้วย รอบๆบ้านเราเนี่ย GDP ก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่าเรา นะครับแล้วฝรั่งเองก็ หลังๆเนี่ยมันผมว่าหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์ออกมาแก้ประเด็นเรื่องของการ short sell อะไรได้ก็ตามตลาดดีขึ้นแค่2
ค่ะ
วัน 3 วันเอง
อืม
แล้วก็แย่ต่อ นะครับการ short sell ตัวเลข short sell เองเราก็ยังเห็นว่านักลงทุนก็ยังมีการ short sell อย่างเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่ามันในภาพใหญ่ๆของตลาดเองเนี่ยไม่ค่อยดีครับนั้นตลาดเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกระยะหนึ่ง
อืม ค่ะ
ผมว่าเร็วที่สุดนะ เร็วที่สุดเนี่ยที่ตลาดจะปลดพันธนาการตัวนี้ได้เนี่ย เร็วที่สุดนะก็
อืม
อืม
คือวันที่เราทราบผล การพิจารณาของศาลในเรื่องของนายกครับวันที่14สิงหาคม
ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายของการส่งงบไตรมาสที่2ด้วย
อ่
อืมอืม
เพราะ
า
ใช่
อะไรเพราะว่า ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งคือถ้านายกไม่อยู่
ค่ะ
เรือลำนี้คือเรือที่ชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะขาด
อืม
ค่ะ
กัปตัน เรือมันจะวิ่งเปะปะมาก มันจะไม่ดีครับถ้าเกิดท่านอยู่เนี่ยผมว่ามันจะดีกว่าแล้ววันนี้คนก็เนื่องจากว่าความแตกต่างของ
อืม
ดัชนีระหว่างอยู่กับไม่อยู่เนี่ยมันต่างกันเยอะ มันทำให้มันเกิดก็เรียกว่าเป็นเกิดสุญญากาศ
อืม ค่ะ
บางคนก็เรียกว่าเกิด overhang ขึ้นในตลาด
อือหือ
เนี่ยครับคือเหตุผลว่าถ้าเกิดผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ย จะหลุดได้เนี่ยก็น่าจะนายกหลุดเนี่ยหลุดหมายความว่าหลุดคือไม่โดนคดีอะไรนะ
อืม
อืม
หรือว่าผิดแต่ก็ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปได้อันนี้ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นอาจจะกระเตื้องขึ้นมาได้ครับก็อาจจะต้องอดทนนิดนึง จนถึงวันนั้น
ค่ะ
ในก่อนหน้าวันนั้นเนี่ยมี rebound ปกติรอบการ rebound ของตลาดหุ้นไทย11ทุกๆรอบเนี่ยคือ 30จุดหมายความว่าถ้าเกิดเราเด้งที่ประมาณ
อืม
1,288 จุดเราก็จะ rebound ไปถึง 1,320 จุด อะไรแบบนั้นเป็นไปได้แต่เราก็จะไม่หลุดจาก
อืม
เราจะไม่หลุดจากกรอบขาลงนี่ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดดูในภาพนี้ผมให้ดูภาพนี้นะ เนี่ยเราตอนนี้เรายังเป็นกรอบขาลงแบบนี้อยู่
ค่ะ
แบบ ลากผิดประมาณนี้เราเป็นกรอบขาลงนั้นตราบใดก็ตามเรายังโอกาสที่เราจะเบรก1340เนี่ยน่าจะยากเพราะหรือว่า30ก็ได้น่าจะยากเราก็จะเกาะอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ
rebound ได้เต็มที่เลยนะครับคือ30จนกว่า fundamental ของเราอ่ะที่มันเป็นตัวกดตลาดไม่ว่าจะเป็นกำไรไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันกดอยู่เนี่ยถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะมันแตกออกคือมันไม่มีมันไม่กดดันแล้วมันจะผ่านไปได้ครับ
ค่ะ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้อะค่ะช่วงที่ยังคงเจอภาวะแบบ overhang มันควรจะนั่งทับมือ
ครับ
อืม
ไว้หรือว่า trading อะไรยังไงได้บ้างคะพี่
คือตอนนี้เนี่ยอารมณ์ตอนนี้ trading เพียงอย่างเดียวเลยครับ เราทำได้อย่างเดียวคือตอนนี้เรา trading เพราะว่าเราทำอะไรไปเนี่ยก็น่าจะยากนะครับเรา
ค่ะ
สำหรับผมเองนะเอาอย่างนี้ก่อน ดาโอเนี่ยเราแนะนำลูกค้ายังไง
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเริ่มให้ ลดหุ้นลง
ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ยเราแนะนำให้ขายออกเลยแล้วก็ วันนี้เราถือเงินสด 100% เราถือเงินสด 100% เนี่ยมาน่าจะ 2-3 วันแล้ว นะครับเราถือเงินสด 100% ครับตรงนี้ เรา ถอยไป wait and see ไปรอดูสถานการณ์นะครับไปรอดูสถานการณ์แล้วก็สมมติท่านที่ยังไม่อยากที่จะแบบถือเงินสด
อืม
ก็เอาเงินไปฝากไว้ที่
ค่ะ
หุ้นที่เป็น High Dividend Yield ก็จะมีทั้งปตท.มี
อืม
ค่ะ
ทั้ง Advance แล้ววันนี้เราก็
ค่ะ
เสริม SCB ให้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเราถอดออกแต่หลังๆมาผมว่า EA เองเนี่ย อันนี้อาจจะวงเริ่มจำกัดแล้วนะครับก็อาจจะทำให้
อืม
SCB กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็มองอีก นี่คือมองในภาพใหญ่นะครับภาพหลังทางการเลยว่า เราเน้นถือเงินสดไปก่อนนะครับหรือเป็นหุ้น
อืม
High Dividend Yield นะครับแต่เมื่อกี้ที่ผมมองข้างต้นว่ามันมีการ rebound เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเล่นหุ้นลุ้นมีการ rebound เนี่ยเราจะมีหุ้น อีก2ตัวให้เล่นนะครับ3 ตัวเลยก็คืออันนี้เราเขียนอันนี้เขียนตั้งแต่
ค่ะ
ใน paper ไม่มีนะครับแต่ว่าเมื่อเช้า
อ่าค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เรา call กับลูกค้าเองนะเนี่ย ผมบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะเป็นแถวหน้า
อืม
ใครอยากจะเล่นเรื่องการ
อืม
rebound แล้วจะหาหุ้นลงมากเนี่ยผมแนะนำ3ตัวครับคือปตท.สผ.
อืม
โฮมโปรแล้วก็ตัว BDMS
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ค่ะ
ต่อน่าจะถามต่อว่าแล้ว ภาพ ชาร์ตราคาเป็นยังไง
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ผมไหมครับผม รู้ใจฮะก็ยังไงก็จะถามคุยต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับสผ.นะครับวันนี้ราคา 144.50 บาทจะเห็นไหมครับว่าสผ.เนี่ยในอดีตเนี่ยราคาเขาแทบไม่เคยหลุด150 มานานแล้วมานานมาหลายเดือนมากแล้วเพราะว่ามันแข็งแรงมาก
ค่ะ อืม
นะครับแต่วันนี้มันหลุดมาแล้วแต่หลุดมาแล้วปุ๊บเนี่ยแม้ว่าสภาพไม่เอื้อแต่ว่าราคาหุ้นมันน่าสนใจ Dividend เดี๋ยวมีการจ่ายด้วย X นะครับครึ่งปีแรกเนี่ยคาดว่าจะจ่ายประมาณ4บาทผลประกอบการของในตัวของ สผ.เองเนี่ย ครับก็ตอนนี้เนี่ยไตรมาสที่1เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็น Bloomberg Survey ค่าไปอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ล้านนะครับก็ดีกว่าไตรมาสที่ผ่านมาเงินปันผลทั้งปี9บาท
อือฮึ
มันครึ่งปีก็อยู่ประมาณแถวๆ4บาทกว่าๆนะครับอันนี้ผมประเมินเองนะประมาณแถวๆ4บาท
ค่ะ
บวกลบบวกลบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าสนใจครับใครที่อยากจะซื้อหุ้นที่ลงมาลึกเล่น rebound แล้วก็มีปันผลติดตัวอยู่ด้วยนิดนึงนี่คือสผ.ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกตัวหนึ่งตัวถัดมาคือตัวโฮมโปรครับ
ค่ะ
ค่ะโฮมโปร
โฮมโปรเป็นตัวที่น่าสงสาร
อืม
คือเขาเองเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็นหุ้นรวยเป็นหุ้นที่ไม่เคยหลุดมาจาก15 40 14 15 บาทมานานแล้ว
ค่ะ
อืม
เกาะแกะอยู่แถวๆตรงนั้นแต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีมันเหลือเลขหลักเดียวครับ
อืม
มันเหลือทั้งที่กำไรจริงๆโฮมโปรเนี่ยไตรมาสนี้ก็คาดการกำไรดีนะ 1,600 1,700 ก็ถือว่าแฟลตนะที่เท่าที่กับเทียบกันในอดีตมันผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งครับถ้าเกิดเรามองว่าตลาด
อืม
rebound แล้วอยากจะได้หุ้นที่เล่นการ rebound โฮมโปรน่าสนใจครับก็8บาท85ตอนนี้เนี่ยถ้า rebound เนี่ยไม่ต้องมองไกลฮะมองสั้นๆเนี่ยผมว่าก็มีแถวๆ10บาทให้เห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
อืม
BDMS ครับ นะ BDMS ก็นี่ฮะเดี๋ยวดู BDMS เองนะเนี่ยวันนี้ราคาเปิดมายังไม่สวยแต่ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มลงมาแถวแถวแนว จุดอะไรนะจุดตรงนี้ฮะ จุดที่น่าสนใจแล้วตรงนี้ฮะก็แถวๆนี้เห็นไหมครับว่าราคาหุ้นมันลงมา ใกล้ๆจุด ตรงนี้นะครับ26 บาท25เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าตลาด
ค่ะ
rebound ฝรั่งอาจจะกลับมาซื้อได้นะครับก็แถวๆนี้น่าสนใจครับตัวนี้นะครับแล้วก็การเล่นรอบแต่ละรอบเนี่ยปกติ
ค่ะ
BDMS จะมีรอบเล่นที่จำกัดถ้าซื้อ26ก็ต้องขาย28นิดๆนะครับนี่คือ3ตัวครับแล้วก็ผมบวก1ตัวให้เมื่อกี้นี้ก็คือตัว
อืม
SCB ครับ
อ่าค่ะ
ที่ราคา100บาทเนี่ยผมว่าน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าคิดเงินปันผลเนี่ยแค่เอาแค่7บาทพอต่อปีเนี่ย
อืม
วันนี้คุณจะได้เก็บ lock in ปันผลเนี่ยถึงประมาณ 7% ไปแล้วนะครับ
อือหืออ่ะอย่างตัวขอย้อนไปตัวโฮมโปรเลยค่ะเหมือนโฮมโปรมีข่าวว่าเขาอาจจะไม่ได้เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้มันส่งผลอะไรบ้างไหมอะคะ
ค่ะ
อันนี้ส่งผลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับคือทางผมเองใช่ไหมฮะก็เขียน
อืม
เป็นแรกๆเลยตั้งแต่เขามีการพูดเรื่องมาตรการตรงนี้มาว่าโฮมโปรเสียหายที่สุดมากกว่าคนอื่นเพราะว่า
ค่ะ อืม
เครื่องผมเดินโฮมโปรบ่อย โฮมโปรเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วที่เขาขายอยู่ในห้างเนี่ยมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลักเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเกินครึ่งอ่ะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกกระทบเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ผมว่าราคาหุ้นมันก็สะท้อนตรงนั้นมาแล้ว นะครับมันก็สะท้อนตรงนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันก็น่าสนใจนะระดับหนึ่งราคาหุ้น8บาท
อืม
น่าสนตรงนี้ครับผมคิดมาแล้วครับเพราะว่าผมเองนะเป็นคนที่
ค่ะ
ถอดโฮมโปรออกไป มาตั้ง3อาทิตย์แล้วเพราะว่าเรื่องนี้แหละ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือมารับข่าวไปแล้วราคามันน่าจะน่าสนใจแล้วล่ะในจังหวะนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครเดินพวก ห้างเหล่านี้ดีๆ คุณจะพบว่า
ค่ะ
ปัจจุบันคนเดินน้อยลง เพราะว่า ห้างเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์หรืออะไรที่อยู่ในบ้านเนี่ย มันลิงก์กับ ยอดขายบ้าน
อ๋อค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าเกิดยอดขายบ้านเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นยอดบ้านใหม่นะไม่มาเนี่ย
อืม
ยอดขายพวกนี้จะไม่ค่อยดีโฮมโปรเนี่ย
อืม
จะเน้นเฉพาะ หลักๆนะจะเน้นเฉพาะบ้านใหม่
อืม
เฉพาะนะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใหม่มากกว่า
ค่ะ
Replace เนี่ยไม่ค่อยเยอะแต่ว่า
อืม
Global กับ Do Home เนี่ย อาจ จะมีภาษีที่ดีกว่า เพราะ Global กับ
ค่ะ
Do Home เนี่ย Global พวกนี้มันเป็นสินค้า ผมจะใช้คำว่า Global Do Home เนี่ยมันเป็นทั้งบ้านมือหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเป็นการต่อเติมบ้าน อย่าลืมนะครับว่าอุตสาหกรรมต่อเติมบ้านเนี่ยเยอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะนะครับ เยอะนะครับ
อืม
ลองไปดูได้ครับว่าคนเดินเข้า
อืม
Home Pro เอ้ยคนเดินเข้า Global Do Home กับคนเดินเข้า Home Pro เนี่ยใครเยอะกว่ากัน ผมเชื่อว่าไอ้ Global Do Home เนี่ยคนเดินเข้าเยอะกว่า
ค่ะ
อืม
เราซื้อด้วยนะ เดินเราซื้อด้วยนะ ไม่ใช่เดินตากแอร์นะ
อ่า
เดินเราซื้อด้วยนะครับ
คือตั้งใจไปแหละไม่ได้ไปเดินเล่น
ใช่
อืมค่ะ
ห้างพวกนี้ไม่ใช่เดินเล่นนะ
ค่ะ
ยกเว้น Home Pro เดินเล่นได้เพราะมีแอร์ แต่ไอ้ Global Do Home ผมว่าไม่มีใครไปเดินเล่นแล้วครับ ถ้าไปก็คือซื้อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอดูกราฟ global กับดูโฮมหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะกราฟ global อยู่ในหน้าจอเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
กราฟ global ที่ผ่านมาทรงแข็งกว่า Home Pro เยอะ
ค่ะ
อืม
global เองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยงบออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นก็ยืน low ของเขารอบนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 14 บาทด้วย นะครับ ก็ low ของเดือนกรกฎาคม ตุลาคม ตอนนี้ราคาเริ่มตั้งทรงได้นะครับเอ้ยโทษทีนี่เป็นกราฟ
ค่ะ
week นะโทษทีผมดู กราฟ day
ค่ะ
อืม
นะครับก็เห็นไหมครับว่าราคาหุ้นของ global เองเนี่ยเริ่มตั้งทรงได้แล้ว แล้วก็มีโอกาสจะขึ้นได้ก็จังหวะการซื้อก็แถวๆนี้แล้วครับ แล้วก็ขายรอบแรกก็มองแถวๆประมาณสัก 16 บาท 20 นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนดูโฮมนะครับ
ค่ะ
ดูโฮมเองอาจจะมี ตัวสาขาน้อยหน่อยนะครับ ก็ 11 บาท ปัจจุบันนี้นะครับ ทรงก็คล้ายๆกับตัว global นะครับ ก็คือราคาหุ้นก็จะทรงคล้ายๆกันก็จังหวะซื้อก็ลักษณะเดียวกันนะซื้อ 11 บาท แล้วก็เป้าแรกก็คือ 11 บาท 40 นะครับ นี่คือ 2 ตัวที่เป็นหุ้นวัสดุก่อสร้างนะครับ
โอเคค่ะคราวนี้มาที่คำถามจากทางบ้านค่ะพี่มนต์
ค่ะ คำถามของทางบ้านเขาถามในตัวของ IRPC ค่ะ ทุน2บาท ตอนนี้บาท40กว่าๆเอาไงดีคะ
อันนี้ผม
IRPC
จริงๆผมไม่อยากตอบว่าให้ทำยังไงนะแต่
อืม อืม
ค่ะ
ผมจะตอบว่า อุตสาหกรรมปีนี้เนี่ยอุตสาหกรรมปิโตรเคมีปีนี้
ค่ะ ค่ะ
แย่มากครับ
อือฮึ
แล้วอาจจะแย่ไปอีกระยะหนึ่ง อย่าเอาราคามาเทียบ
อืม
อือฮึ
มันทั้ง disrupt มันทั้งแย่ตามภาวะ อุตสาหกรรม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันแย่จากเรื่อง spread มันโดนหมดเลย
อือฮึ
นะครับแล้วปีที่เขาเคย peak เนี่ยคือปี 18 เหมือนกันฮะ IRPC
อืม
GC IVL เนี่ยดีสุดปี 18 ผมเคยพูดในปีนั้นว่า ถ้าคุณผ่านปี 18 ไปแล้ว คุณต้องรออีก 10 ปี
อืม
ผมพูดตอนนั้นต้องลองไปย้อนดูครับผมพูดว่า 10 ปีเพราะว่า
ค่ะ
cycle ของปิโตเนี่ยหรือพวกนี้มันจะ commodity เนี่ยมันจะเป็น cycle ที่แบบ พอเข้าใจได้ว่าถ้ามันยิ่ง abnormal growth
อืม
สิ่งที่มาตามจากตรงนั้นนะมันจะแรงมากเลย
อ่าฮะ
มันจะแบบทรุดตัวลงอย่างมากซึ่งเนี่ย IRPC เป็นอย่างนั้นครับปกติเนี่ยตัว หุ้นปิโตรเคมี cycle ของมันมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกมันจะไม่สูงขนาดนี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นสู่สูงสุดโดยผิดปกติเนี่ยมันจะตกลงอย่างค่อนข้างแรงมากๆซึ่ง
อ่าฮะ
IRPC ก็จะประมาณนั้น IRPC เนี่ยเป็นผมนะที่ผ่านมาในตลอดเวลาที่ผมเป็นแม้กระทั่งผมเป็นนักวิเคราะห์ในกลุ่มปิโตรเคมีเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นหุ้นที่ผมแทบไม่เชียร์เลยเพราะว่า IRPC เนี่ยดูไปดูโรงงานไปดูอะไรธุรกิจเนี่ยมันมีความยากอะ
อืม
เมื่อเทียบกับ GC ผมแนะนำว่าสวิตช์ดีกว่าครับ
ค่ะ
สวิตช์ดีกว่าครับคือเราอย่าคิดว่ามันต่ำแล้วสวิตช์แล้วขาดทุนสวิตช์ไป
อืม ค่ะ
สวิตช์นะแต่ไปเข้าพวก IVL ก็ได้ครับ
อืม
ก็เป็นปิโตเหมือนกัน ไปสวิตช์ดีกว่าครับสวิตช์ดีกว่า
ค่ะ
ผมแนะนำให้สวิตช์นะผมไม่ได้พูดคำว่าขายนะ
อืม
ผมแนะนำให้สวิตช์
ค่ะ
จาก IRPC ไปเป็น IVL หรือ เอาตัวนี้ตัวเดียวดีกว่าครับหรือไม่ก็คุณอาจจะไปเกาะ SCGP ก็ได้ครับเพราะ SCGP ก็แนวปิโตเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
จะดีกว่าครับผมแนะนำอย่างนี้นะ
อืม
ผมไม่ได้บอกให้ขายนะแต่ผมให้แนะนำว่าเลือกไปถือหุ้น
อืม
ในสายปิโตรเคมีตัวอื่นดี
ค่ะ
อ
กว่า
อืม
ื
นะครับ
มชัดเจนค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่อู๊ดอสังหาเชื่อว่านักลงทุนถืออยู่2ตัวนั่นก็คือออริกับ LH ค่ะเขาบอกว่าราคายังลงไปได้อีกไหมจะตัดสินใจเลือกยังไงดีคะออริกับ LH ค่ะ
สูตรการเลือกสูตรโทษทีนะสูตรการเลือกนะครับไม่ต้องดูเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้เหล่านี้มัน จะลงไปได้แค่ไหน
ค่ะ
ผมช่วงนี้นะผมแนะนำให้ดู PE จะบอกเนี่ยเพราะอะไรเพราะบนหลักการง่ายๆผมขอให้ดู
ค่ะ
Land House ก่อนดีกว่าเพราะ Land House เนี่ยชีวิตเขายาวกว่าโอริ
ค่ะ
คือวิธีคิดง่ายๆคือ
อืม
เวลาหุ้นตกเนี่ยอสังหาจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือหุ้นตกทั้งที่กำไรยังดีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวัดในเชิงราคาไม่ได้
อือหือ
มันจะดูถูกไปหมดเลยแต่เราต้องวัด
ค่ะ
PE ครับว่า PE เนี่ยมันต่ำขนาดไหนผมจะบอกว่าเอากรณี Land House เป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ
Land House เนี่ย โอเคตรงนี้แล้วก็ นี่ครับวิธีดูนะครับผมว่าเอาไปใช้ได้ทุกตัวครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นเนี่ย ถ้าเกิดจังหวะที่ซื้อเนี่ยคุณจะรอให้ PE ของเขาเนี่ยลงมาอยู่ในโซนที่ต่ำจริงอยู่ในเส้นแรกเนี่ยเส้นบนเนี่ยมันหลุดมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมารอดูเส้นที่2ครับซึ่ง PE ของเส้นที่2เนี่ยมันอยู่ที่ 7.5 ปัจจุบันเนี่ย PE ของตัว Land House อยู่ที่ประมาณ9งั้นก็ต้องรอให้ PE ประมาณ 7.5 แล้ว
อืม
ค่อยเล่น 7.5 มันคืออะไรผมคูณเล่นๆให้ดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
7.5 ไม่แน่ใจว่า สดแล้วมันจะคูณได้หรือเปล่านะเดี๋ยวกันนะ
อืม
Land and House 7.5 ผมไม่แน่ใจว่าคูณแล้วจะออกไหมนะ 7.5 1.4
อืม ก็เอาไปใช้กับหุ้นตัวอื่นได้ด้วยนะคะวิธีนี้
7.5 ต่ำมาก
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง
มันต่ำมากมันคือ
พอซื้อ ค่ะ
ประมาณ4 บาท
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่า4 บาทเดี๋ยวก่อนนะไม่น่าใช่หรอก มันแรงเกินนี่เพราะฉะนั้นครับปัจจุบันนี้มันปกติเนี่ยมันอยู่ ประมาณ5 บาท
ค่ะ
60เอางี้ผมพูดอย่างนี้ ถ้าเอาสุดขั้วจริงๆคือ4 บาท สุดขั้วเลยนะคือ4
อืม
บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอะแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้อาจไม่ถึงเพราะเนี่ย ถ้าเกิดราคาหุ้นอะเห็น5 บาทหรือต่ำกว่านั้น ผมว่าก็ซื้อก็ได้ครับ
อ่า
วิธีอนุมานเอามาใช้ เชื่อว่าตัวอื่นก็ลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
เราจะแนะนำ Land and House มากกว่าโอลิถ้าเกิดโอลิเนี่ยเนื่องจากว่าโอลิเนี่ยเป็นหุ้นเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิต้านทานเขาเนี่ยมันจะสู้พวกเก่าๆเกมไม่ได้
อืม
เวลามันผ่านอุปสรรคเนี่ยบางทีจะเจ็บมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
อืม
พวกเก่าเกมเนี่ยเวลาผ่านอุปสรรคจะเจ็บไม่เยอะ แต่พวก
ค่ะ
มาใหม่ๆเนี่ยจะเจ็บเยอะกว่า เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะถ้าจะเลือกระหว่างโอลิกับตัว Land and House ผมว่าให้มอง Land and House ก่อน เพราะอย่างน้อย Land and House เองก็มีเรื่อง
ค่ะ
dividend เนี่ย ช่วยอยู่ด้วย นะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะถัดไปค่ะ
อ่า ไปอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่อู๊ดถ้างั้นก็แล้วอย่างกลุ่มของ อิเล็กทรอนิกส์ล่ะคะมันหมดรอบแล้วหรือยังหรือว่ายังมีโอกาสอยู่เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าราคาเขาก็ได้รับผลกระทบจากทางต่างประเทศเหมือนกันหรือเปล่าคะ
จริงๆหมดรอบหรือยังที่ขึ้นอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้เขา
ค่ะ
ดูยากนะครับ เพราะอิเล็กทรอนิกส์มันมีความผสมระหว่าง เทคโนโลยีจริงๆแล้วพวกเรามีเนี่ยหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เอาผม
ค่ะ
หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเทคโนโลยีจริงๆแล้วเป็นนวัตกรรมจริงๆในตลาดหุ้นไทยมีแค่ตัวเดียวคือเดลต้า
ค่ะ อืม อืม
อืม
ผมขอเอาผมพูดเดลต้าตัวเดียวดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเดลต้าเนี่ยถือว่ามีคือเราจะต้องไม่ต้องไป question mark ว่า
ค่ะ
KCE เนี่ย มันเป็นธุรกิจเบเบ
อืม
มันเป็นธุรกิจที่ raw mat มันเป็นธุรกิจที่แบบแข่งขันยากอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความถกเถียงกันเยอะ
ค่ะ
อืม
หรือแม้กระทั่งฮาน่าก็จะเป็นแบบมีธุรกิจเยอะแยะในนั้นในตัวเอง มันจะถกเถียงกันเยอะมาก หรือแคลคอมก็ถกเถียงเยอะเดลต้าเนี่ยมันจะได้เคลียร์ว่าเขาเป็นนวัตกรรม
อืม
เขาเป็นหุ้นเทคโนโลยีอย่างที่ทุกคนไม่ต้องสงสัยตัวเขาเอง
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คำถามมันจะได้ตอบคำถามได้ตรงๆว่ามันหมดรอบหรือยัง
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผมเองผมว่าในตัวเดลต้าเองในเคสเดลต้าหรือธุรกิจที่มีลักษณะคล้ายเดลต้าเนี่ยมันยังไม่ได้หมดรอบหรอกในตัวหุ้นไทยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอ่ะไม่ใช่ Amazon ไม่ใช่ตัว NVIDIA ไม่ใช่อะไรเราไม่ได้ขึ้นแบบเขาแต่เราเองก็จะโตแบบเรา
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าพวกอย่างเดลต้าเนี่ยถ้ามองในธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในวันนี้เราเชียร์เรื่อง
อืม
Data Center อยู่
ค่ะ
เราธุรกิจ EV กำลังเบ่งบาน ธุรกิจเทคโนโลยี IoT เบ่งบาน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับในตัวของเราในตัวของเดลต้านะเพราะฉะนั้นแต่ส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในมุมมองผมเองเนี่ยผมมองว่าเดลต้าเนี่ยยังไม่ได้จบรอบ
อืม
มันก็ยังน่าจะกระดึบกระดึบไปได้ด้วยธุรกิจของเราเอง
ค่ะ
KCE อาจจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า KCE เนี่ยมันจะเป็นจีนบ้าง มันจะเป็นเทคโนโลยีบ้าง มันจะเป็นอะไรบ้างมัน KCE เนี่ยมันก็ถ้าเกิดดูจากชาร์ตราคาเห็นว่ามันเป็นรอบมันเป็นขาขึ้นอยู่ มันเป็น channel ขาขึ้นมันตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า
อืม ค่ะ
ลักษณะจะ คล้ายกับเดลต้าแต่ไม่ดีเหมือนเดลต้าเพราะฉะนั้นคนที่เล่น
ค่ะ
KCE เนี่ยคุณก็ต้องรอซื้อแถวแถวแนวรับเนี่ยตรงแถวๆเนี้ย นะครับ ก็คงไม่ถ้าเกิดจุดต่ำสุดก็ประมาณ20 41 บาทก็ประมาณนั้นครับคือจับเล่นรอบฮาน่าก็ลักษณะ น่าจะคล้ายกันกับ KCE ครับก็คือมันเป็น
อืม
channel ขาขึ้น มันเป็น channel ขึ้นอยู่ จุดต่ำสุดมันน่าจะผ่านไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการซื้อเนี่ยก็คงต้องรอให้มันอยู่ที่bottom
อืม
ของตัว channel นั้นนะครับ
ค่ะ
นี่คือฮาน่าครับฮาน่าก็ผมว่าจุดซื้อแถวๆไหนอะ
อืม
แถวๆให้ต่ำกว่า 44 บาทนะครับ
ค่ะตัวสุดท้ายค่ะของโรงกลั่นนั่นก็คือ SPRC ค่ะพี่อุ๊ด
นะฮะก็จริงๆเป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมว่า
อืม
น้ำมันรอบนี้หุ้นพลังงานน้ำมันโดนเรียกว่าทั้งกลุ่มเลย
ค่ะ
ราคาหุ้นแบบเละทั้งกลุ่มเลย ไฟฟ้าหมดเลย ก็ SPRC เองผมว่าโรงกลั่นตอนนี้ถ้าเกิดเรามองดีๆ ค่าการกลั่นมันต่ำลงมาเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกโรงไฟฟ้า เดี๋ยวกันโรงกลั่น SPRC นี่ไทยออยล์นะ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็ BCP
อืม
อืม
เห็นไหมเหมือนกันมัน
ค่ะ
SPRC เนี่ยมันอยู่ในรอบที่เรียกว่าค่าการกลั่นมันลง
ค่ะ
แล้วก็การที่ซาอุมาปรับราคาน้ำมันลงผมมองเป็นลบด้วยนะ แล้วกำไรของไตรมาสนี้มันก็ ผมแอบงงตรงที่มีการวิเคราะห์กันว่า
ค่ะ
โรงกลั่นน้ำมันจะมีstock gain ผมว่างงนะ ผมว่ามัน loss นะ
อืม
<laughs> ผมว่ามัน loss มัน SPRC สำหรับผมเองนะ วันนี้มันลงมาเยอะฮะลองถือดูนิดนึง แต่อย่าให้หลุดไอ้นี่นะครับ ถ้าหลุด7.35 บาทต้องขายนะครับ อย่าให้หลุด
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้มันลงมาเยอะขายไม่ทันแล้ว แต่อย่าให้หลุด7.35 บาท ถ้าหลุด7.35 บาทอาจจะต้อง trim หุ้นออกนะครับ
ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
อืมค่ะพี่อุ๊ดขอแถมหน่อยกันกุลล่ะคะอ่ะกันกุล
งั้นคุณก็โดน <laughs> โดนหนัก
อืม <laughs>
โดนหนักฮะ
ค่ะ
งั้นคุณก็โดนหนักฮะกับเรื่องราคาหุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็บางคนบอกว่า force sell
อืม
ลงมาหนักนะตัวนี้ก็เอาเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเล่นนะก็เล่นแค่rebound พอนะครับ ตัวนี้ แค่นั้นเอง
อืม
ใครมีอยู่ก็ถือต่อครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มหยุดลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ ยังอยู่ถือต่อได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
อ๋อพี่อู๊ดเราเวลาเหลือเวลา2
อืม
นาทีขอหน่อยได้ไหมคะพอดีคุณผู้ชมถามอีกตัวหนึ่งค่ะตัวกราฟค่ะ
อืม อ่า มา
กราฟเนี่ยนะครับก็วันนี้ก็เห็นมีก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเรื่องของตัว EA ใช่ไหม
อืม
ผมว่าถ้าเกิดกราฟจะซื้อ EA เนี่ยผมว่า <laughs> มันน่าจะลือนะ
ค่ะ
<laughs> คือไม่ต้องสืบฮะกราฟซื้อ EA เนี่ยไม่ต้องสืบฮะไม่ต้องสืบเลย
ค่ะ อืม
ยังไงเขาก็ไม่ซื้อครับ กราฟวันนี้ต้องได้รับอานิสงส์จาก การรวมกิจการ การรวมกิจการเนี่ยหุ้นก่อนการรวมเนี่ยมันขึ้นไปได้ เรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ก็คือซื้อไปเพื่อรวม ไม่ได้ซื้อเพื่อจะ เก็งราคาแต่ซื้อเพื่อรวมนึกออกไหมครับว่าคุณเก็บหุ้นเพื่อไปรวมเป็นตัวใหม่
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในแง่ธุรกิจเองการรวมผมใช้คำว่า win-win กันแล้วกัน นะครับเพราะว่าธุรกิจ Gulf Energy กับ Intouch เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้จะเป็นแฟนกันเนี่ยคืออยู่ มีการถือหุ้นซึ่งกันและกันเนี่ยแต่ก็ไม่เคยอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
วันนี้มันอยู่บ้านเดียวกันและธุรกิจมันก็เอื้อกันนะครับ
ค่ะ
อืม
Data Center ก็ต้องการโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Gulf Energy เป็นหุ้นที่มีเงินต้องการการเอาเงินไปลงทุน
อืม ค่ะ
ซึ่ง Intouch Advance ไทยคมมันตอบโจทย์ตรงนั้นอยู่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าการรวมกิจการเนี่ยเป็นข้อดีส่วนเรื่องราคาหุ้นผมเชื่อว่ายังไปต่อได้นะ
อืม
มันหาราคาที่เหมาะสมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าการขึ้นครั้งนี้มันเป็นการขึ้นของมุมมองของคนว่ามันเอาลุกเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ อืม
บางคนก็จะใช้สิทธิ์ในการแปลงก็ต้องซื้อหุ้นเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
อืม
ทุกๆครั้งที่ซื้อเพิ่มราคาก็จะไต่ขึ้นไปเพราะมันไม่มีคนขาย นะครับเพราะฉะนั้นกับ
ค่ะ
Gulf Energy ผมมองว่าน่าจะขึ้นต่อได้ครับแต่ตอบยากครับว่าขึ้นไปได้แค่ไหนแต่ดูๆแล้วเนี่ย50ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
ค่ะ
อื
อื
<laughs> เป็นไปได้นะ
ม
ม
ครับก็เป็นไปได้อะไรก็เป็นไปได้ครับตอนนี้ครับตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเอาละค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่อู๊ด
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ